ทำอะไรครับนี่
เก็บ
ให้ยาย
เก็บเห็ด
อะไรนะ
เก็บเห็ด
ไหนเห็ดยังไหน เห็ดอะไร
นี่ นี่ นี่
เห็ดอะไร
นี่ นี่ เห็ดปวก เห็ดปลวก
ฮะ
เห็ดปวก
เห็ดปลวก
จ้า
โอ้
มาเก็บมะนาว เนี่ย มาเก็บมะนาวก็เลยเห็นเห็ด
อ๋อเหรอ
อย่าเว้าแฮง เดี๋ยวคนเขาสิได้ยิน เขาสิมา
โอ้ ดูเลยครับแม่ๆ วันนี้เรามาเก็บเห็ดกัน
เห็ด
มาดูดิ
ในบ้านเลย
เห็ดปลวกขึ้นบนบ้าน ในบ้านเรานะครับ เขตบ้านเราเลย
ในสวนเรา
ในสวนเราเป็นรั้ว เขตรั้ว นี่ครับ นี่ครับเป็นเห็ดขึ้น นี่ โอ้โห ดูนะครับนี่ อันนี้เยอะเลยนะครับ เนี่ย เป็นยุง
แกงเห็ดเจ้า
ดูเลยครับ ยายทำอะไร อื้อหือ โอ้ย วันนี้ได้กินแกงเห็ดแล้ววันนี้ ดูสิครับ
มาเก็บมะนาว ก็เลยมาเห็นเห็ด
โอ้ มาเก็บมะนาวใช่ไหม
มะนาว นู่น
นี่ครับมะนาว
ใต้พุ่มมะนาว ใต้ต้นมะนาวเยอะแยะ
เหรอ ไปดู เอาไปดู ไปดู ไปดูกัน
เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน
ไปดูกัน ไปดูกัน นี่ครับ ต้นพุ่มมะนาวนะครับ เนี่ย นู่น ทางในก็มีครับนู่น ทางในครับ ทางในก็มีนู่น เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นเห็ดปลวกนะครับ เห็ดปลวก เห็ดปลวก อ่ะ เก็บไป
อุ้ย
ยามแลงก็มีอาหารโอชาแล้วเรา
คุณตาชอบใช่ไหม
ชอบ ชอบ
นี่ค่อยดูนะคุณตา เดี๋ยวมันจะขึ้นอีกนะ นี่เห็นไหม มันกำลังขึ้นเลย นี่ อย่างนี้อร่อย อย่างนี้อร่อยนะคะแม่ๆ เนี่ย อย่างนี้อร่อย จุ่มๆ อย่างนี้แกงจืด สุดยอดเลยค่ะ หวานๆ ยำก็อร่อยอะ
ดูดิ
อันนี้จะกินเมนูอะไรเนี่ย
เดี๋ยวๆๆ มาทำไป มาทำไป ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป เอามา เอามา
เห็ดฉัน
เหยียบเลย เหยียบเลย ยาย ออกก่อน
ไปเลย ไปเลย
ดู ดู
ไปเลย
มาตาม โอ้ย มาตามตานะครับเนี่ย มาทำไมเนาะ ถ้าเอาไป ไป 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 ไปดูลูก ไปลูกไป ดู โอ้ย อยากมาช่วยเก็บเห็ดด้วยบ่ ดูดิ <laughs> ไปดูลูกไป ไม่ต้องมาตามตาหรอก ไปเถอะไป นี่ มาดู มาดูยายเก็บเห็ดบ่ บุญรอด ทำไมมันเล็กจังอ่ะยาย
เขาเรียกว่าเห็ด เห็ดนี่มันอย่างนี้นะคะ
ฮะ
มันก็ประมาณนี้
ไหน
เอ้ย อย่าไป บุญรอด บุญรอดไปทำเห็ดหมดแล้ว เนี่ย ดอกก็ประมาณนี้แหละ เขาเรียกว่าเขาขึ้นเป็นฝูงเนาะ เขาขึ้นเป็นฝูง
ไหนดูสิ ดูสิ
แต่ว่าตรงจอมปลวกตรงนั้นจะขึ้นเห็ดแดง แต่ที่เขาเรียกเห็ดขาว ปลวกขาว
ปลวกขาวใช่ไหม
ปลวกขาว
เล็กๆเนาะ
นี่แหละปลวกที่เขาขายทั่วไปแล้วอย่างเงี้ย กำลังจะขึ้นอีกเยอะแยะเลย ตาเหยียบแล้วนั่น ตาเหยียบแล้ว มาเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดนำกัน นี่เห็นไหมกำลังขึ้นตาเนี่ย เอ้ย ตา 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 นี่ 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 กำลังขึ้น นี่มันขึ้นเยอะแยะเลย เดี๋ยวตอนเย็นมันมาเก็บอีกทีหนึ่ง
ถ้าไม่เห็นไม่รู้นะเนี่ย ว่าเป็นเห็ดกินได้
คือเธอคิดว่ามันกินไม่ได้เหรอ นี่แหละ
ไหนดู โอ้โห นี่ไง
จะเดินเหยียบด้วยนั่น ข้างหลังเจ้าน่ะ โอ้ย ไม่ต้องไปเก็บในป่าด้วย
โอ้ นี่ไง
นี่ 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 โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ตื่นเต้น ตื่นเต้น อุ้ย อุ้ย ขาด ขาด อุ้ย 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 เขาหาเห็ดเขาก็หาอย่างสี่แหละ อยากจะได้ไอ้ตัวที่มันจุ่มๆ อะ
นี่ครับ ขึ้น โอ้โห ดูเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ดูขึ้น ดูขึ้น
มาค่ะแม่ๆ มาเก็บด้วยกัน
ไม่ต้องไปไกลนะครับนะ บ้านเราไม่ต้องไปไกล เอาแค่รั้วบ้านนี่ก็พอแล้ว พืชปัญญาหารอุดมสมบูรณ์มาก นี่ครับนี่
นี่ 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 จุ่มๆ นี่ จุ่มๆ นี่
จุ่มๆ คือว่า
มาเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะ ที่แท้จริงเขายาวมากเลยนะตา เขาต้องขุดลงไปนะ แต่เราไม่เอา เราเอาไว้ขึ้นปีหน้าเอง เราเอาแต่ทางเทิงๆ ก็พอแล้ว ฮู้จักบ่
เนี่ย
ทางเทิงๆ อันนี้ก็เอาไว้เป็นเชื้อเลย เนี่ย เอาไว้เป็นเชื้อเลย เอาไว้ให้เป็นเชื้อขึ้นอีกปีหน้า นี่นะ ถ้าเราทำรั้วดีๆ ปุ๊บ เราไม่ให้ใครเข้ามานี่ เราเอาเชื้อมันมา มันจะได้ขึ้นเยอะๆ โทรหา <laughs> โทรหาผู้คนอยากเก็บเห็ด
หมดแล้ว
ตาฉัน นี่ มันสิหมดไปจังใด นี่
โอ้ นี่ไง
พอแล้วใช่ไหม ตาลายอ่ะ
ไป โอ้โห นี่เราได้เห็ดกันนะครับวันนี้ ดูดิครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ในใกล้รั้วเราเนี่ยครับผม นี่ก็โรงช้างเรา โอ้โห ใกล้ๆ ตรงนี้เองนะครับ นี่ก็มะนาวนะครับ ปลูกไว้
ดูดีๆ ด้วย กระตุ้ม กระตุ้ม แล้วตรงนี้เป็นไง ไก่มาเคลียร์ดิ
โอ้โห แล้วเนาะ
กำลังขึ้น โอ้โห กำลังขึ้นเลย กำลัง
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะมีเห็ดโคลน เห็ดโคลนเขาเรียกเห็ดโคลนอะไร เห็ดโคลนอะไร
เห็ดโคน
เห็ดโคนอะไร เขาเรียกเห็ดโคนอะไร
ก็เห็ดโคนขาว
อ๋อเหรอ มีกี่พันธุ์ มีกี่
มันก็จะมีเห็ดโคนช้าง
บ่
เนี่ย บาน บานเท่านี้เลย เห็ดโคนช้างนะ อุ้ย ปวดเอว
มันมีกี่สายพันธุ์ล่ะ
มันมีเห็ดโคนนี่ มันมีเห็ดโคนแดง แล้วก็เห็ดโคนขาว
เออ มีสามสายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นี่ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ย
เดียวกันแต่มันจะมีอันใหญ่อันเล็ก ไหนนั่นจะเก็บได้ยังไง
ไหน
นั่น
ข้างใน
เออ
นู้นข้างในแล้ว เดี๋ยวจะเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวตัด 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 ก็พยายามเอาล้วงตรงนั้น เข้าไปตรงนั้นไป นู้นนะครับ ในนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนว่าอยู่ลึกขนาดไหน นี่ครับผม อยู่ในนู้นด้วยครับ นี่เห็นแล้วนะครับ ทำไงก็ได้ เอาได้หรือเปล่านะครับวันนี้ ลองดูครับ มาเสี่ยงดูไหม
นี่มาตรงนี้
มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน
ตามมาตรงนี้
เอาเหรอ บ่ โอ้โห มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ไหน อุ้ย นี่ไงครับ นี่ไง นี่ครับ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
จะต้องมุดเข้าไปตรงนั้น
ใช่ ใช่ ต้องมุด ต้องมุด นี่ใกล้ๆ นะครับ ใกล้ๆ ไม่ต้องไปไกลนะครับ อาหารบ้านเรา อาหารบ้านเราไม่ต้องไปไกลนะครับ ดูนะครับ นี่ทำไง นี่ไง ดอกนี้ไง ไปแล้วนะครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก โอเค
เฮ็ดจะได้ล่ะ
ถาง ถางจังหน่อย เออ นะ เอา มุดเข้าไปเลยเจ้า
โอ้ย
เป็นหยังดอก
เขาจะเข้าไปได้จังได๋ แทนที่คุณตาบอกว่า ยายออกเดี๋ยวตาจะเก็บให้ ตาบอกว่ายายมุดเข้าไปเลย ยายมุด
นู่นเห็นนะครับ เห็นทางในนู่นครับ ขาวๆ นี่มาแล้วหนึ่งดอก
โอ้ย ดอกโจมๆ เลย เอาเชื้อ เอาเชื้อ เอา
อ่ะ โอเค
จะเก็บจังได จะเก็บได้จังไดแม่ <laughs> เราจะทำยังไงดีอ่ะ
อ่ะ เข้าไป
โอ้โห มีแต่จุ่มๆ เลย นี่ นี่ นี่
จุ่มๆ เลย โอ้โห
จะทำยังไงอ่ะ จะเอาได้อ่ะ
มุดเข้าไปเลย
มุดเข้าไปก็ต้องตัดต้นบักนาวออก
ไม่ต้องตัดดอก
ตัดออก
เออ ทางออกจากหน่อย ทางหน้า ทางหน้า เจ้าเข้าไปข้างในก็ได้ตัวนั้นน่ะ ก้มไปเลย ก้มไปนั่นอยู่ข้างใน เออนะ
โอ้ย
อย่าบัง อย่าบัง ปากกาจะ เออ สั่นแม่
เข้าไปบ่ได้
เออ อยู่ตรงนั้นแหละ ได้อยู่ ดูดิครับ คนเก็บเห็ด
<laughs>
คนเก็บเห็ดดูดิครับ <laughs> นู่นนะครับ นู่น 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 นู่นนะครับ มาแล้ว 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 ความสามารถคนเก็บเห็ด อ่ะ
มันมีหนามด้วย
ทางออกหน่อย ทำเป็นวงกว้างหน่อย เอาอย่างนั้นเลยนะ โอ้โห นี่มาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นะคะ แม่ๆ มาเก็บเห็ดด้วยกัน
ได้หรือเปล่า เอาได้ไหม
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง เอาไม่งั้นก็ดึงไม่ออกนะ เสียหายแล้ว อุ้ย หนาม หนามบักนาว อ๋อ ไม่ใช่ได้กินยากแท้เนาะ เนาะ โอ้ย
<laughs> นี่ครับ
อยากร้องไห้แล้ว
อ่ะ ลุ้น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 
โอ้ย หักหมดเลย หักหมดเลย แขนก็สั้น อุ้ย มะนาว มะนาวบาดปาก
บ่
มันทิ่มปากข่อย <laughs> โอ้โห โอ้ย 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 มันสิได้กินยากแท้แม่ๆ ว้าย โอ้ย ดอกกำลังจุ่มๆ นี่ เนี่ย ถ้าเป็นที่อื่นนะเขาขุดนี่ ตานี่เขาขุดอย่างนี้เลย
อ่ะ โอเคได้ยัง
เดี๋ยวๆๆ เนี่ย เขาขุดเนี่ย เนี่ยเขาขุดอย่างนี้นะ เนี่ย เห็นไหมนี่ นี่ขนาดขุดยังมีเลยตา นี่
บอก
เออ นี่ เดี๋ยวเรามาเก็บกันอีกวันหลัง เนี่ย เขาขุดให้มันได้อย่างนี้ แต่ของเราตัดเอาแต่เฉพาะไอ้ตรง
ไม่เป็นไร เอาไว้พัน เอาไว้พัน
เอาไว้พัน
ไว้พัน
อุ้ย เจ็บเอว เจ้ามาเฮ็ดบาปข่อยแท้ โอ้ย
โอเค โอ้ย เสร็จภารกิจแล้วนะครับ คุณยายเก็บเห็ด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับผม สวัสดีครับ
เก็บเห็ดค่ะ